สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 28 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ยังมีมาฝาก 2 EP เช่นเคย EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ แต่วันนี้ EP 1 ไม่เฉพาะเจาะจงเกมลีกใดลีกหนึ่งนะ ผสมกัน EP 2 ก็เหมือนกัน ผสมกัน อย่างตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 ก็ 2 คู่ โบคุมกับดอร์ทมุนด์ สเปเซียกับมอนซ่า ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรก เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป โบคุมกับดอร์ทมุนด์ บุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอน 1:30 โบคุม ไม่ใช่โบคุมสิ ดอร์ทมุนด์ทีมเยือนบุกมาต่อที่1ลูก สถานการณ์ของทั้งสองทีมต่างยังต้องการชัยชนะ ต่างยังต้องการแต้มต้องการคะแนน แต่เป้าหมายแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ชื่อชั้นทีมแตกต่างอย่างสิ้นเชิง โบคุมเป็นทีมโซนท้ายตารางครับ อันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัย แต้มห่างจากอันดับ 16 เพียงแค่ 2 คะแนน ถ้าพวกเขาไม่อยากไปลุ้นเพลย์ออฟ หนีตกชั้น ไม่อยากไปตกชั้น โบคุมจะต้องพยายามมีแต้มมีคะแนนในเกมที่เหลืออยู่ <coughs> แต่เกมนี้เจองานโคตรหนัก เพราะนั้นรับมือดอร์ทมุนด์ที่เพิ่งจะกลับขึ้นไปเป็นนำจ่าฝูงอีกครั้ง ในรอบแบบต้องใช้คำว่านี้เกือบจะครึ่งฤดูกาลหลังเลยนะ มันเป็นจังหวะประจวบเหมาะที่บาเยิร์นเขานึกพิเรน เขาเปลี่ยนผู้คุมบางเหียน ในช่วงเวลากลางเรียกว่าอะไรกลางสนามรบ แล้วปรากฏว่าเหมือนนักเตะจะไม่ยอมรับทูเคิลสักเท่าไหร่นะ เล่นแบบค่อนข้างจะไร้หัวจิตหัวใจนะและสุดท้ายพวกเขาก็ป้อแป้ป้อแป้ผลงานไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวช่วงหลังบาเยิร์นไม่ใช่ทีมที่ยิงโหดยิงหนักอีกแล้ว ก็เลยพลาดท่าเสียทีให้กับดอร์ทมุนด์ถูกแซงขึ้นมาตอนนี้ดอร์ทมุนด์กลายเป็นจ่าฝูงมีนำหน้า1คะแนน สิ่งที่ดอร์ทมุนด์จะต้องทำหลังจากนี้คือพยายามชนะให้ได้มากที่สุดในเกมที่เหลืออยู่พวกเขาก็มีโอกาสคว้าแชมป์ลีกได้ เพราะนั้นวันนี้บอกเลยเต็มที่ทั้งคู่ ผลงานของโบคุมครับทีมโซนท้ายก็ตามสภาพนะมันบ่งบอกอยู่แล้วแหละชนะ1เสมอ2แพ้2การลงทุนมีกำไรนะกำไร3เกมขาดทุน2เกมหักลบกับหนี้แล้วยืนแดนบวก ก็เป็นข้อดีครับเพราะโบคุมเจอใครก็มักจะเป็นบอลรอง เพราะนั้นแค่ชนะ1เสมอ2ก็สามารถมีกำไรได้แล้ว ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ ก็ต้องบอกว่าผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรหรอก ชนะ2เสมอ1แพ้2แต่โชคดีแหละครับที่คู่แข่งตอนนี้กำลังมีปัญหา พวกเขาเลยฉวยโอกาสได้ทัน นะขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง การลงทุนไม่โอเคเท่าไหร่นะครับกำไรเกมครึ่งขาดทุน2เกมครึ่งห่างลบกลุ่มนี้และยืนยันลบ ปัญหาของดอร์ทมุนด์หลักๆก็คือเกมนอกบ้านนี่แหละ เกมนอกบ้านของพวกเขานี่แหละคือปัญหาหลักจริงๆขนาดเกมที่ทำท่าจะ ชนะสตุตการ์ดได้ ยังโดนสตุตการ์ด10ตัวตีเสมอได้เฉยเลยอ่ะก็คิดเอาละกัน แต่เอาละเกมนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยน วันนี้ถือว่าน่าสนุกครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็ อย่างที่บอกว่ามันต้องเน้นอะโบคุมก็หนีตกชั้นอะดอร์ทมุนด์ก็แชมป์ลีกอะ เดิมพันสูงทั้งคู่อะ สถิติการจัดการ5ครั้งดอร์ทมุนด์ชนะ2ครั้งโบคุมชนะ2ครั้งเสมอกันไป1ครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานซึ่งดูแล้วก้ำๆกึ่งๆนะแล้วแต่ท่านชอบเลย หรือจะยึดหลักตัวนี้เป็นสำคัญก็ดีที่สุด ตัวเจ้าทั้ง5รายครับ2ภูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายเชื่อใจดอร์ทมุนด์ครับ <coughs> เชื่อใจดอร์ทมุนด์ หมดเลยครบถ้วนไม่มีแตกแถว ที่บอกไม่มีแตกแถวเพราะโอกาสเสมอก็เพิ่มขึ้นครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านโบคุมก็เพิ่มขึ้นครบถ้วน ครบถ้วนทั้ง3ช่องเขียวเป็นเขียวแดงเป็นแดง แฮนดิแคป1ลูกต่อเป็นต่อรองเป็นรอง แล้วบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ถ้าพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ดอร์ทมุนด์ไม่มา ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแหละ วางใส่ต่อดอร์ทมุนด์ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับ อยู่ต่อเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ คู่ต่อมา เช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปสเปเซียมอนซ่าในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งขันกันตอน 1:45 สนนราคาให้ มอนซ่าทีมเยือนบุกต่อที่เสมอ สเปเซียกับ มอนซ่า เป็นทีมระดับเดียวกัน เป็นทีมที่ช่วงแรกๆนี่ก็เป็นทีมเต็งอ่ะเต็งต้นๆในการตกชั้น แต่สถานการณ์ตอนนี้ทั้งสเปเซียและมอนซ่ายังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะ เพียงแต่ว่าอาการสเปเซียไม่สู้ดี เพราะว่าเป็นทีมระดับสุดท้ายในโซนปลอดภัยซึ่งแต้มห่าง จากโซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียว สุ่มเสี่ยง มากๆนะสำหรับสเปเซียยังต้องดิ้นรนในการตกชั้นต่อไป ส่วนมอนซ่า ใช้คำว่าขยับขึ้นไปอยู่ พวกกลุ่มกลางตารางก็ยังได้นะ พวกเขาค่อนข้างสบายๆไม่ซีเรียสละฤดูกาลนี้ นะหลังที่โชว์ฟอร์มได้ดีในหลายๆเกม ผลงานของสเปเซีย 5 เกมหลังสุดไม่ชนะเลยครับเสมอ 3 แพ้ 2 และนี่แหละคือปัญหาของสเปเซียทำให้พวกเขายังต้อง ดิ้นรนหนีการตกชั้น การลงทุนกำไรเกมเดียวเจ้า 1 ขาดทุน 2 เกม ยืนได้ลบเต็มๆส่วนมอนซ่า ทีมเล่นแบบสบายๆแต่เล่นแล้วค่อนข้างดี นะตั้งใจเล่นดี เวลาเจอทีมใหญ่นี่มุ่งมั่นมากมุ่งมั่นมาก เกมกับอินเตอร์นี่นะเล่นดีเหลือเกิน เกมกับพี่ออก็เล่นดีเหลือเกินเมื่อเทียบกับเกมที่เจอกับทีมอย่างอูดิเนเซ่นั้นเล่นก้องแก๊งก้องแก๊ง เกมที่เล่นกับเคโมเนเซ่กับก้องแก๊งก้องแก๊ง นะก็เวลาชอบเล่นกับทีมใหญ่อ่ะเหมือนแบบเล่นโชว์อ่ะ แต่วันนี้เจอทีมโซเดียวกันไม่รู้จะยังไงนะของพี่แกเหมือนกันแล้วหมอนซ่า แต่เรื่องของผลงานบอกเลยผลงานดี การลงทุนดีกำไร3เกมขาดทุน2เกมห่างลบกับนี่แล้วยืนเป็นบวก นะก็พูดผมพยายามจะพูดไปเร็วๆนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ผมเชื่อว่า ทุกคนก็น่าจะทราบกันพอสมควรแล้วแหละ การเจอกัน5ครั้ง สเปเซียชนะ1มอนซ่าชนะสเปเซียชนะ2มอนซ่าชนะ1แล้วก็เสมอกันไป2เกมก็สูสีดูดีนะ ข้อมูลพื้นฐานมีข้อดีข้อด้อยห่างลบกับหนี้กันไป ความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนลุ้นหนีตกชั้นกับ สบายๆผลงาน ถ้าแง่ผลงานก็เป็นมอนซ่าดูดีกว่าการลงทุนด้วย แต่สถิติการจัดการสเปเซียดูดีกว่าอะไรประมาณนั้นแรงจูงใจในการเล่น สรุปแล้วมาดูนี้ประกอบกันไปครับตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะ เจ้าทั้ง5รายครับ2พูดูแฮนดิแคป วันนี้ปรากฏว่าในส่วนของราคาพูเจ้า ไม่เชื่อใจเจ้าบ้านสเปเซียเลยครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ไม่เชื่อใจสเปเซียเลย แต่เชื่อใจมอนซ่าครับปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอขึ้น3ลง1ไม่ขยับ1พูเลือกทีมเยือน แฮนดิแคปราคาเสมอมอนซ่าเจ้าก็เลือกมอนซ่าครับปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องทีมรองเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับมอนซ่าไปเลยครับ ไม่ชนะก็เสมอไม่มีกลับออกไปแบบแพ้ๆนะข้อมูลพื้นฐานก็สู้ได้สบายๆอยู่ต่อมอนซ่าในราคาเสมอครับ มั่นใจไม่ชนะก็เสมอไม่มีแพ้ จัดมอนซ่าไปเป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ เพราะนั้น EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้2คู่นะครับในบุนเดสก็คือโบคุมกับดอร์ทมุนด์ ในกันโชคคือสเปนซีกับมอนซ่า ส่วน EP 2มีตัวไหนคู่ไหนอะไรยังไงตามฟังด้วย ส่วน EP 1ไปแล้วสวัสดีครับ